เจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรพระประแดงกว่า 60 นาย ร่วมกันปิดล้อมจับแก๊งรถจักรยานยนต์ บริเวณถนนสุขสวัสดิ์ปากซอยสุขสวัสดิ์ 72 สามารถตรวจยึดรถจักรยานยนต์ได้ 22 คัน ควบคุมกลุ่มวัยรุ่นซึ่งอายุระหว่าง 14-20 ปี จำนวน 26 คน แบ่งเป็นชาย 21 คน หญิง 5 คน และตรวจพบสารเสพติดจำนวน 6 คน ทั้งนี้เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมามีการจับแก๊งรถจักรยานยนต์ซิ่งได้ 97 คัน ทำให้แก๊งรถจักรยานยนต์ลดจำนวนลงไปได้ระยะหนึ่ง จนกระทั่งตรวจพบมีการรวมตัวแข่งขันกันอีกเมื่อช่วงเช้ามืดจึงได้วางแผนเข้าจับกุม เจ้าหน้าที่ได้ร่วมกันวางแผนโดยใช้รถยนต์จำนวน 12 คัน ปิดบริเวณปากซอยที่จะใช้หลบหนีได้ แบ่งกำลังออกเป็น 4 ชุด ขณะเข้าจับกุมแก๊งรถซิ่งเกือบ 100 คัน กำลังเร่งความเร็วแข่งขันกัน เมื่อเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจต่างพากันเร่งเครื่องหลบหนี ขณะที่รถจักรยานยนต์ซึ่งมีนายรุ่งโรจน์ เอมค้า อายุ 21 ปี เป็นผู้ขับขี่พุ่งชนเข้าดาบตำรวจเจริญเต็งผักว่า และ10ตำรวจเอกสุวิจักรน้อยศรีเจ้าหน้าที่จราจรได้รับบาดเจ็บ ถูกนำตัวเข้ารักษาที่โรงพยาบาลบางปะกอก 3 สำนักข่าว PNN News รายงาน